เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเจ้าบ่าวสาวป้ายแดงและสวยฉ่ำหวานฉ่ำๆเลยค่ะ เปิดเปิดใจเจ้าสาวป้ายแดงคนล่าสุดวิวาห์และสุดละมุนนอกจากวงการบันเทิงและแห่ยินดีด้วย เข้าสู่วิวาห์กันเป็นแฟนกับแฟนหนุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแพท นักร้องสาววงเคลียร์โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม แพทนั้นก็ได้โพสต์ภาพวิวาห์พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม วันแต่งงานของเรา ดีใจและภูมิใจที่ขอบคุณที่เราเลือกกันและกันเสมอที่ผ่านทุกการเติบโตมาจากถึงวันนี้ และพร้อมที่จะเดินทางต่อไปด้วยกัน และการเดินทางชีวิตคู่สมบูรณ์แบบไม่ไม่ได้ไม่ได้เลยหากไม่มีไม่มีคนข้างๆที่เดินร่วมกัน คนข้างๆ และที่ในที่สุดนี้ก็ได้หมายถึงคู่ชีวิตที่แต่หมายถึงทุกคนที่อยู่เคียงข้างพวกเรานั่นเอง และทั้งครอบครัวและครูบาอาจารย์ เพื่อนสนิทและสักขีพยานตรงหลายๆด้าน แพทก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นคนสำคัญที่เติบโตในการเดินทางแห่งและแห่งชีวิตครั้งนี้ขอเราสองคนในมีความสุขมากมายที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นความรักและเป็นห่วง และหลังงานนี้ก็ดีงามและของพวกเราเสมอมา แต่ขอให้หลังความรักนี้แสงสว่างและอ้อมกอดเราทุกคนไว้ตลอดไป แต่ยังมีความสุขรู้สึกอีกมากมายที่แพทพูดไม่ออกในตอนนี้ แต่ก็จะคอยขอคอยค่อยมาเขียนให้ได้ฟังนะคะ และทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับด้วยนะคะ